สวัสดีค่ะลูกค้าลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีคะ อันนี้เป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามค่ะลูกค้า ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพันค่ะค่ะดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นห้าค่ะลูกค้า ผ่อนประมาณห้าพันเจ็ดค่ะลูกค้า ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ปียี่สิบสองจุดสิบสามนะคะ ค่ะ แล้วก็ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพันค่ะลูกค้า ออกรถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดค่ะลูกค้า หกสิบงวด ใช่ ลูกค้าสนใจเป็นรุ่นไหนดี
ยก ยกไปไหน ยก ยก ยกตื่น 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 ยกไปไหนเนาะ ยก ยกตื่นยก ยกตื่น ยก เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
A few moments later.
มาแล้วครับวันนี้ส่งมอบพานิกาเล่เก้าห้าเก้า เจ้าของคันนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าโอ้โหมาในลุคแบบผีนะแต่ไม่ใช่ผีไทย นี่แม่งผีชีวะผีกะเหรี่ยงผีอีสานหรือผีถิ่นไหนไม่รู้พบกับผีตัวนี้ได้เลยครับ โอ้โหบูสกรีนก็มาอ้าวเออ ไหนขอดูหน้าหน่อยเจ้าของคันนี้ เฮ้ย
สวัสดีครับ
หลายคนเคยเห็นเขา
สวัสดีครับผม
ในภาพยนตร์เรื่องต่างๆและซีรีส์เรื่องต่างๆมาแล้ว
ใช่ครับ
นะยกตัวอย่างหน่อยเช่น
ก็แบดกายล่าล้างเมืองครับ
อ่าโอเค
ใช่โฟคิงภาคสองครับผม
โฟคิงด้วย
ใช่
โอ้โห
ก็เป็น stunt ในเรื่อง
เป็นสตันด้วยนะแจ๋วเลยวันนี้ได้เป็นเจ้าของรถพานิกาเล่เก้าห้าเก้าตัวนี้นี่แต่งเต็มเลยของแต่งนี่หลายแสนมาก
ใช่ครับ สุด
นะ
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลือกคันนี้และทำไมถึงเลือกร้านผมอ่ะถามงี้ก่อน
จริงๆทีแรกเลยเนี่ยผม ผมบอกก่อนเลยว่า Panigale เก้าห้าเก้าเนี่ยคือรถในฝัน
ครับ
ผมอยากได้มานานแล้วแล้วก็อยากขี่มามากเลย แล้ววันเนี้ยผมอ่าวันที่ไปจองเนี่ยวันวันที่จะมาจอง
อืม
ผมหาหลายร้านมากเลยแต่มีร้านเนี้ยถูกใจ
ครับ
อันดับแรกเลย พนักงานตอบโคตรเร็ว
เออ
ตอบเร็วมากคือแบบอารมณ์แบบ ทักปุ๊บกูตอบเลย
เออ
นี่คือสิ่งที่ที่ที่ได้จากเซลล์ที่ร้านนี้ ตอบเพจแอดมินตอบดูแลเร็วมาก
ครับ
แล้วพอผมมาจริง ๆ ครั้งแรกเลย ผมดูอีกคันหนึ่งไว้
อ่าเป็นสีดำอ่า
สีดำก็คือจอดอยู่ข้างใน
จอดอยู่ข้างใน
ใช่
ครับ
ดูเสร็จปุ๊บ คันนี้น้องบอกว่า พี่ มีอีกคันนึงกำลัง service อยู่นะ
อ่า
เตรียมจะขายสนใจลงไปดูไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
เดินมาถึงปุ๊บจองคันนี้เลย
โอ้โหเอาคันนี้เลยนะ นะ
ของของแต่งก็เตะตา
ใช่
<laughs>
นะด้วยจะเป็นท่อ เอ อาร์ แท้ครอบคลัตช์ใสนะล้อ
ใช่ครับ
โอ แซด อีกโอ้โหยางหน้าหลังก็ใหม่สีเงาฉ่ำว้าวทั้งคัน นี่ตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ
เลี้ยงไว้เหรอฮะ
เลี้ยงไว้ครับกุมารทอง
นะอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก
<laughs> ครับผมยินดีครับยินดี
นะครับที่ไว้ใจร้าน ที เอส Big Bike ของเฮียตี๋จัดให้ก็ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเฮียตี๋จัดให้เท่านั้นสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่า